BENZ N K The Final Call นะครับ รถจัดหนักจัดเต็มสูงสุด ห้าแสน บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ มากันแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz CLE ห้าสิบสาม AMG Coupe นะครับ ไมล์น้อยที่สุดในตลาดแน่นอน เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วย กับราคาปกตินะครับที่ตั้งอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ BENZ K The Final Call นะครับราคาพิเศษคันนี้เพียง สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัว body ต่างๆเนี่ยออกแบบมาแบบเป็น wide body ตัวชุดแต่งนะครับด้านหน้าเป็น AMG Sport Package กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้ก็ได้เป็นแบบ จี ที Sport นะครับ แล้วก็ไซส์ของล้อให้ไซส์ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้วด้วยคาลิเปอร์เบรกตัวนี้เป็นคาลิเปอร์เบรกของ AMG เลยนะครับพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน turbocharge นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าแล้วครับเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับโลโก้ AMG ตัดสลับด้วย Alcantara เดินด้ายแดงนะครับแล้วก็มีโหมด race ด้วยนะครับจะมี ไอ ดับเบิลยู ซี คือเป็นนาฬิกาสามารถจับ speed ออกไปได้นะครับ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ